มาจัดชามกันเลยนะคะ เตรียมผักแล้วเนาะ กระทะนี้ เมนูนี้ ชามเดียว ไปเลย นัวๆยั่วๆ ขอโทษขออภัยนะคะ กินเองพี่น้องจ๋า มาจ้า แซ่บๆด้วยกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เอาง่ายๆสไตล์ยายจ๋าเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ใส่ไปเลย ผักก็จะไม่ให้สุกมากนะคะ อย่างกรุบกริบไม่มีมะเขือนะคะ หน่อไม้เป็นกระป๋องไม่อยากเปิดอ่ะ เพราะเราใช้หน่อยเดียว กินจานเดียว เอาแค่นี้ เอาแค่นี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ รอให้ผักสุกนิดนึงเนาะ ต้มผักแค่สุกกรุบกริบนะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวชงลงไปเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแซ่บไม่แซ่บนะ เพราะว่าก็ไม่เคยทำเหมือนกันเด้อพี่น้อง จัดจานวันนี้ไม่ได้กินกับขนมจีนนะคะ ยายจ๋าจะเอามากินกับสปาเกตตี้ เอาแบบเข้มข้นเลย อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปร้านไทยไม่มีมะเขือด้วย กินเท่าที่มีนะคะ อย่างเข้มข้น ชิมรสชาติก่อนเนาะ ว่าไง แกงไตปลาจานด่วน สูตรยายจ๋า เราก็จะมาเติมด้วยน้ำปลานะคะ เติมด้วยน้ำปลา แต่เรื่องเผ็ดนี่บอกเลยว่าสุดยอด แซ่บเลยอ่ะ เนาะ ขออีกนิด เอาแบบเข้มข้นเลย เห็นไหมปลาซาบะเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ว้าว ทีนี้ไฮไลท์ ตามไปด้วยกุ้ง ตัวใหญ่ๆ นี่เลย หอมๆพี่น้อง รอให้กุ้งสุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราราดขนมจีนนะคะ แซ่บ เรื่องแซ่บนี่ไม่ลดเลยนะคะ เสร็จแล้ว เตรียมราดจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ มาจ้ะ เห็นไหมสีสันแกงไตปลา รวดเร็วทันใจนะคะในสูตรง่ายๆเลย อุ้ยโทษขออภัยหลุดไม้หลุดมือพี่น้องจ๋าหิวหิวหิว สูตรวันนี้จากน้ำพริกสำเร็จเนาะ กับสปาเกตตี้นะคะพี่น้องเส้นสปาเกตตี้จากเมื่อวานไง เห็นไหมดัดแปลง กุ้งตัวโตๆ อากาศหนาวๆอยากกินอะไรแซ่บๆแล้วก็ร้อนๆด้วยนะคะ มาเริ่มด้วยกันเลยนะคะพี่น้องจ้าได้อย่างกินเนาะ เมนูนี้จากจานเดียวชามเดียว <laughs> กินผู้เดียวนะผู้ใดกินนำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ มากินด้วยกัน จริงๆแล้วแกงไตปลายายจ๋าไม่เคยทำแต่นึกอยาก แล้วพริก แกงคั่วกลิ้งอ่ะ พูดผิดพริกแกงคั่วไตปลามันแซ่บแล้วเป็นครั้งแรกที่สั่งมากินนะ ดัดแปลงนิดนึง แปลงร่าง มาเป็นแบบนี้ ก็อร่อยพี่น้องจ๋าแต่บอกเลยความเผ็ดนี้ไม่ลดหย่อนนะ ถึงใจยายจ๋าจริงๆ สูตรก็มันต้องมีหน่อไม้มั้ง มีหน่อไม้มีมะเขือใช่ไหม แต่นี่ก็ทำเท่าที่มีนะฮะ แซ่บเลยพี่น้องจ๋า หนีเด็กๆมากินในครัว วันนี้วันพุธยายดาเลิกครึ่งวัน พอลิงสองตัวอยู่ด้วยกัน เสียงก็จะนั่นหวั่นไหวนะคะ แซ่บนัว ได้เลยได้เลยนะคะ ยังเผ็ดนะ บอกเลยว่ายังเผ็ดยี่ห้อนี้ ได้ปลาซาบะชิ้นโตๆ กินกับขนมจีนก็จะอร่อยนะคะ นี่กินกับสปาเกตตี้ก็โอเค ใครยังไม่ลองนะคะ ถ้าได้ น้ำพริกคั่ว แห้งแกงไตปลาเนาะ แปลงร่างพี่น้องจ๋า ยายจ๋าไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ เติมน้ำปลาโอ้ เติมน้ำปลาอย่างเดียว ถั่วแครอทกรุบๆกำลังดีนะคะ ไม่เปื่อย แซ่บ บอกเลยว่า โหดสะใจ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เข้มข้น เมื่อเช้าคุยกับยาย ยายบอกว่า เบลเยียมข่าวจะปิด กลัวลูกสาวไม่ได้กลับบ้านเนาะ สงสารคนแก่นะคะช่วงนี้ แต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะคะ เรายังไม่ได้ข่าวพี่น้องเราเนาะครอบครัว ติดนะคะ แต่ว่ามันจะหนีพ้นขนาดไหนนะ อันนี้พูดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วเรื่องโควิดเนี่ย แต่ก็อย่า คิดมากเนาะชีวิต ไม่ถึงเวลาไปมันก็ไม่ไป เป็นเราก็รักษานะคะ เพราะว่า รอบตัวเราก็ เขาเรียกว่า แดงเถือกทั้งประเทศแล้วอะทำไง แซ่บๆกินเผ็ดฆ่าเชื้อ ทดลองนะคะ ถ้าไม่มีขนมจีนเนาะ สปาเกตตี้มากินด้วยก็อร่อย ตอนนี้ชีวิตอย่าหวังไปไกล ดูแลตัวเองวันต่อวันนะคะพี่น้อง วันนี้เรายังโชคดี วันนี้สุขภาพแข็งแรงยิ้มสู้ ยายจ๋าเชื่อว่าปัญหายังไม่น่ากลัวเท่าโรคโควิดนะตอนนี้นะคะ พยายามรักษาหัวใจเราไว้ให้ดีเนาะ หัวใจและสุขภาพ พลังกายพลังใจ แซ่บพี่น้องจ๋า คิดไม่ผิดที่ทำ ยิ่งน้ำนี่เข้มข้นมาก ดูความข้นของเนื้อ พริกนะคะติดอยู่กับกุ้งไหมเนื้อปลา ร้อนหน้าพับๆเลย แซ่บอีหลีพี่น้อง กินด้วยกันยาวๆเลยนะคะ พริกก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง กระเทียมตะไคร้ข่านะ เอามาจัดการเนาะฆ่าเชื้อนะคะช่วงนี้เราไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี สมุนไพรในครัวเราก็จัดการด้วยเลย กินอาหารให้เป็นยา ฆ่าเชื้อโควิด น้ำนี่จะทิ้งไหมเนี่ยเอาไว้คลุกข้าวรอบเย็นไหม <laughs> บอกเลยว่าแซ่บนัวจริง น้ำไตปลา เผ็ดหน้าดำหน้าแดง แซ่บอีหลีพี่น้อง จบลงอย่างสวยงาม เจ๊จ๋าจะไม่ทิ้งนะคะ เก็บใส่ถ้วยไว้คลุกข้าว บอกเลยว่านัวแบบนี้ เผ็ดมาก ไม่ได้เตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ารับชมครัวต่างแดนเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ไม่ว่าโรคภัยอะไรจะเกิดขึ้น มันมาแล้ว มันไม่หนีเราไปไหน แต่เราต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพื่ออยู่กับมันให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิดจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ด้วยเนาะ